ชางเชงโบรู้ดีว่าสองวันครึ่งต่อมาเขาต้องไปปฏิบัติภารกิจที่หลอดหญิงมอบให้เขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความแข็งแกร่งของเขาแม้ว่าสมาชิกในครอบครัวแอนจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองอย่างหนักของบอดี้การ์ดของเขาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาที่จะฆ่าพวกเขาหากเขาต้องการ เพียงแต่เขารู้ดีว่าเมื่อเขาเคลื่อนไหวต่อต้านสมาชิกในครอบครัวอันมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะล่าถอยในชิ้นเดียวภายใต้การล้อมของเจ้าหน้าที่จีนและจะไม่มีโอกาสเลยที่เขาจะค้นพบอาวุธวิเศษเพิ่มเติมจากร่างของจางเอ๋อเหมา ในช่วงเวลาหนึ่งลุงฉางเซิงยังคิดว่าเขาควรหาโอกาสลักพาตัวจางเอ๋อเหมาและบังคับให้เขาละทิ้งข้อมูลของครอบครัวผู้บังคับบัญชาของเขาหรือไม่จากนั้นติดตามเถาวัลย์เพื่อค้นหาครอบครัวที่เหนือกว่าของเขาและฆ่าพวกเขาโดยตรง อย่างไรก็ตามเขากังวลว่าถ้าเขาส่งเสียงดังมากเกินไปคำพูดจะออกไปและครอบครัวแอนจะได้รับแจ้งอย่างดีว่าภารกิจหลักของพวกเขาจะถูกทำลายหากพวกเขาตระหนักถึงเรื่องนี้ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมข่าวดีเช่นการซื้ออาวุธวิเศษไม่สามารถทำให้หลอดหญิงเลื่อนแผนการฆ่าครอบครัวอันออกไปสองสามวัน ด้วยความสิ้นหวังเขาได้แต่คิดหาวิธีที่จะหาความก้าวหน้าในร่างของจางเอ๋อเหมา หากเงินสามารถสร้างความประทับใจให้กับจางแอเมาและครอบครัวที่เหนือกว่าของจางแอเมาเพื่อที่พวกเขาจะได้ขายอาวุธเวทมนต์ทั้งหมดในมือให้กับเขาโดยเร็วที่สุดนี่จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับชางเชงโบ สำหรับจางแอเมางานของเขาคือการให้ชางเชงโบเปิดเผยไทม์ไลน์สุดท้ายของเขาเนื่องจากสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเย่เชน หลังจากฟังสิ่งที่ลุงชางเซิงพูดแล้วว่าเขาสามารถรอจนถึงวันรุ่งขึ้นก่อนมืดจางเอ๋อเหมาพยักหน้าโดยไม่คิดและพูดว่าไม่ต้องกังวลนายเก่าฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณต่อสู้เพื่อมันและหากมีข่าวใดๆฉันจะเป็นคนแรกที่พบคุณที่โรงแรมที่คุณพักอยู่ ดีลุงฉางเซิงพยักหน้าด้วยความพอใจและเตือนอีกครั้งว่าอย่าลืมบอกพวกเขาว่าตราบใดที่ฉันสามารถมองเงินก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน จางแอเมาแสดงท่าทางโอเคและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันจะทำงานของฉันไม่ต้องกังวล จากนั้นลุงฉางเซิงก็วางใจลงและพูดกับจางเอ๋อเหมาว่าในกรณีนั้นฉันจะไม่ชะลอธุรกิจของคุณพรุ่งนี้และวันรุ่งขึ้นฉันจะมาที่นี่สองวันเมื่อฉันไม่มีอะไรทำและคุณสามารถบอกฉันก่อนหากมีข่าวใดๆจางเอ๋อเหมาเห็นด้วยและเฝ้าดูลุงฉางเซิงจากไป แม้ว่าลุงฉางเซิงจะออกจากคอกของจางเอ๋อเหมาแต่เขาก็ไม่ได้ออกจากถนนโบราณ เขาวนเวียนไปรอบๆและในที่สุดก็นั่งลงที่ร้านอาหารห่างจากแผงขายของจางเอ๋อเหมาประมาณสามร้อยเมตรจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของจางเอ๋อเหมา แม้ว่าลุงฉางเซิงไม่ได้ตั้งใจจะปล้นเขาอย่างเปิดเผยและแอบเพื่อให้แน่ใจว่าภารกิจของเขาจะสำเร็จแต่เขาก็ยังต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับจางเอ๋อเหมาและผู้ดูแลของเขาเผื่อไว้ ในเวลาเดียวกันเขาไม่ทราบว่าไม่ไกลจากชั้นหนึ่งคนรู้จักเก่ากำลังจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดคนรู้จักเก่าคนนี้คือดิ้งหยวนโบยุนรูเก้ เวลาห้าน้อยกว่ามากกว่านอจางเอ๋อเหมาปิดแผงขายของและเรียกเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกของพระราชวังบักกิงแฮมให้เรียกโรลส์รอยมารับเขาจากตลาดของเก่า ตอนนี้เขาเป็นแขกของ Presidential Suite ที่พระราชวังบักกิงแฮมและในระหว่างการเข้าพักเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกมีโรลส์รอยซ์สำหรับการใช้งานพิเศษของเขา โรลส์รอยหยุดที่ขอบถนนและพนักงานขับรถในชุดสูทและถุงมือสีขาวลงจากรถดึงเปิดประตูด้านหลังให้จางเออเหมาและพูดด้วยความเคารพว่านายจางโปรดเข้าไป จางแอเมาพยักหน้าและขึ้นรถด้วยรอยยิ้มกว้างขณะที่คนขับถามเขาว่านายจางคุณจะไปไหนต่อ จางแอเมาโบกมืออย่างมีบรรยากาศและพูดด้วยรอยยิ้มว่าถึงอิงหวงอินเตอร์เนชั่นแนล อิงฮวงอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นไนท์คลับที่ใหญ่ที่สุดและหรูหราที่สุดในจินลิ่งและเมื่อคืนนี้จางแอเมาได้ใช้เงินหลายแสนดอลลาร์ในคืนเดียวที่นั่น วันนี้ตามคำแนะนำของเย่เชนเขายังคงวางแผนที่จะไปที่อิงหวงอินเตอร์เนชั่นแนลเพื่อรู้สึกถึงความสุขในการใช้จ่ายเงินเหมือนสิ่งสกปรก อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาขึ้นรถเขาไม่ลืมงานที่เย่เชนมอบให้ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและใช้วีแชทเพื่อโทรหาเย่เชนด้วยเสียง เมื่อรับสายเย่เฉินก็พูดขึ้นและถามเขาว่าเออเหมาเป็นยังไงบ้าง จางแอเมาพูดอย่างคึกคักว่าแหวนถูกขายไปแล้วและตอนนี้ผู้ซื้อต้องการสินค้ามากขึ้น เย่เฉินกล่าวว่าคุณสามารถปล่อยให้เขารอสินค้าตำรวจและธนาคารกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดในทุกวันนี้การโอนเงินจำนวนมากจะถูกกำหนดเป้าหมายโดยพวกเขาได้อย่างง่ายดายหากไม่ทราบที่มาโดยเฉพาะการโอนเงินดอลลาร์ประเภทนี้ดังนั้นเราต้องทิ้งเงินทั้งหมดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคุณสามารถบอกผู้ซื้อและจัดส่งให้เขาในหนึ่งสัปดาห์ จางแอเมากล่าวว่าแต่ผู้ซื้อไม่สามารถรอได้นานขนาดนั้นเขาบอกฉันในวันนี้ว่าเขาสามารถรอได้จนถึงวันรุ่งขึ้นอย่างช้าที่สุดก่อนมืดคุณคิดว่าเราควรจัดส่งให้เขาก่อนหน้านี้หรือไม่ หลังจากหมู่บ้านนี้ไม่มีร้านแบบนี้ เมื่อได้ยินจางเอ๋อเหมาบอกว่าชิงหุ้ยเขาที่แตกสลายสามารถรอได้จนถึงวันรุ่งขึ้นก่อนมืดหัวใจของเย่เฉินก็สะดุ้ง เขารู้สึกว่าเนื่องจากอีกฝ่ายจะพูดแบบนั้นแล้วคืนพรุ่งนี้น่าจะเป็นเวลาสำหรับเขาที่จะย้าย หากมีการต่อสู้ระหว่างเขากับเขาการต่อสู้นั้นควรอยู่ในคืนหลังจากวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเขาจึงพูดกับจางเออเหมาว่าฉันจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าตำรวจไม่ทำอะไรในอีกสองวันข้างหน้าและเวลาที่เหมาะสมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมอบสินค้าเพิ่มเติมให้เขา จางแอเมาถามว่าฉันต้องบอกผู้ซื้อก่อนไหม ไม่จำเป็นเย่เฉินพูดอย่างอ่อนโยนว่าระวังตัวให้ดีควรสังเกตในที่มืดก่อนและไม่กระฉับกระเฉงเกินไปในขณะนี้ ดีจางแอเมายิ้มอย่างร้อนแรงและพูดว่าแล้วฉันต้องทำอะไรในอีกสองวันข้างหน้า เย่เฉินกล่าวว่าเป็นการดีกอว่าที่จะปรากฏตัวที่ถนนโบราณต่อไปฉันจะแจ้งให้คุณทราบหากมีสถานการณ์พิเศษใดๆ โอเค หลังจากวางสายแล้วจางแอเมาก็ลบการโทรด้วยเสียงกับเย่เชนจากนั้นก็เตะโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋าของเขาและเริ่มพักสายตา เขาสงสัยในใจว่าฉันสงสัยว่าทำไมอาจารย์เย่ถึงระมัดระวังและสั่งให้ฉันทำตามสคริปต์ที่เขาตั้งไว้เพื่อพูดคุยกับเขาแม้ว่าฉันจะอยู่ในรถพระราชวังบักกิงแฮมแล้วเป็นไปได้ไหมที่อาจารย์เย่ยังไม่ไว้วางใจผู้คนที่พระราชวังบักกิงแฮม สิ่งเหล่านี้อาจเป็นหัวใจ ของวงในที่ได้รับการปลูกฝังมาอย่างดีของนายเฉินยิ่งกว่านั้นทำไมเขาถึงอธิบายว่าเขาต้องใช้วีแชทเพื่อพูดคุย สายยังกลัวถูกติดตามไปยังบันทึกการโทรหรือไม่ จางแอเมาไม่ทราบว่าเนื้อหาขององค์การโทรศัพท์ของเขากับเย่เชนเพิ่งได้รับฟังจากชางเชงโบซึ่งนั่งอยู่ในรถแท็กซี่ด้านหลังเขา เหตุผลที่เขาติดตามจางเอ๋อเหมยอย่างเงียบๆก็เพื่อสำรองไว้ให้ตัวเองบวกกับเส้นตายในการย้ายทีมของเขาคือคืนพรุ่งนี้ดังนั้นเขาจึงไม่มีงานอื่นในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงอาจใช้โอกาสนี้ติดตามจางเอ๋อเหมาและได้ภาพที่ชัดเจนของเขาและตามหลักการแล้วให้หาผู้ดูแลของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงจดจ่อกับออร่าของเขาฟังทุกคำที่จางแอเมาพูดในรถรวมถึงทุกคำที่พูดในอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ เมื่อเขาได้ฟังทั้งหมดนี้เขาก็ยิ่งเชื่อมั่นในหัวใจของเขาในทุกสิ่งที่จางเอ๋อเหมาเคยพูดมาก่อน ในไม่ช้าโรลส์รอยที่จางแอเมากำลังขี่อยู่ก็หยุดที่ทางเข้าของอี้อิงหวงอินเตอร์เนชั่นแนล เมื่อพนักงานยกกระเป๋าของอี้อิงหวงอินเตอร์เนชั่นแนลเห็นโรลส์รอยซ์ที่จางแอเมากำลังขี่อยู่เขาก็มาที่ขอบถนนเพื่อรอต้อนรับเขา ทันทีที่รถหยุดเขาก็ดึงประตูของจางแอเมาเปิดออกทันทีและพูดด้วยความเคารพว่าคุณจางคุณมาที่นี่แล้ว จางแอเมาให้คำใบ้และหยิบธนบัตรหยวนออกมาสองสามร้อยฉบับและมอบให้กับอีกฝ่ายอย่างกล้าหาญ ในขณะนั้นนักประชาสัมพันธ์หญิงที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเดินไปพร้อมกับเอวงูน้ำและถามด้วยน้ำเสียงที่ละเอียดอ่อนและนุ่มนวลว่าพี่จางคุณอยู่ที่นี่คุณวางแผนที่จะเล่นวันนี้อย่างไรน้องสาวของฉันจะจัดให้คุณ จางแอเมาพูดอย่างกล้าหาญว่าเปิดโต๊ะไพ่ที่ใหญ่ที่สุดเสิร์ฟแพ็กเกจที่แพงที่สุดและจัดให้ฉันสองสาวที่ฉันสามารถนำติดตัวไปได้ในคืนนี้จำไว้ว่าฉันต้องการสาวญี่ปุ่นในวันนี้เท่านั้น นักประชาสัมพันธ์พูดด้วยความยากลำบากว่า บราเดอร์จางสาวญี่ปุ่นไม่ได้รับความนิยมเท่าสาวยุโรปและอเมริกาที่นี่ฉันมีสาวญี่ปุ่นเพียงคนเดียวในมือทำไมฉันไม่ให้สาวเกาหลีอีกคนคุณสามารถทำให้มันใช้งานได้ไหม จางแอเมาโบกมือไม่ฉันทำไม่ได้พี่ชายของคุณจางต้องการสองสาวญี่ปุ่นในวันนี้หากคุณทำไม่ได้คุณสามารถยืมจากสถานที่อื่นได้ราคาก็ดี ฉันจะให้เงินคุณหมื่นถ้าคุณทำมันให้เสร็จ เมื่อนักประชาสัมพันธ์ได้ยินสิ่งนี้เธอก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่จางคุณใจกว้างมากด้วยคำพูดของคุณฉันจะหาอีกคนให้คุณในวันนี้ถ้าไม่ใช่บราเดอร์จางคุณคิดว่าฉันยังสามารถเปลี่ยนสัญชาติได้ทันเวลาหรือไม่ จางแอเมาหยิกเอวเรียวของเธอและยกย่องเธอด้วยรอยยิ้มว่าคุณยังคงพูดได้ดีที่สุด